นี่
อันนี้ยำทะเล
ยำทะเลนะครับชุดนี้นะครับนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะครับโอ้โหครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน อ้วนยำลำแซ่บนะครับพิกัดก็ตลาดเทศบาลเมืองมาบตาพุดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็เมนูก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูเมนูก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ ชุดนี้เป็นชุดเมนูแนะนำนะครับ ยำหมูมะนาวหกสิบบาท ยำหอยนางรมเจ็ดสิบบาทนะครับยำกุ้งสดแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ ยำถั่วพูก็มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ หกสิบบาทนะครับ วัตถุดิบนะครับทางร้านนะครับจัดได้สวยงามนะครับ นี่ที่เห็นด้านหน้านะครับมีบิลด้วยนะครับเนี่ยมาถึงก็มาจด สั่งไว้ได้เลยนะครับ เมนูนะครับอ้วนยำลำแซ่บนะครับท่านผู้ชม เมนูเริ่มต้นอยู่ที่ยำรวมมิตรนะครับสี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชม สวัสดีพี่ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่าพี่ชื่ออะไรนะครับ
อ่า ชื่อสามารถครับ
อ่าพี่สามารถนะครับอ่า
ชื่อเล่นอ้วนอ้วนยำ
อ่าครับผมชื่อเล่นพี่อ้วนยำนะครับเนี่ยตามชื่อร้านเลยนะครับท่านผู้ชม ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านนึงนะครับท่านผู้ชมนะครับที่น่าสนใจนะครับนี่ จัดวัตถุดิบนะครับได้อย่างสวยงามนะครับ ลูกค้าก็ยืน รอเต็มหน้าร้านเลยนะครับท่านผู้ชม
แก้วนะครับ
เนี่ยตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ห้าสิบบาทครับ
อ่าตัวนี้ห้าสิบบาทนะครับยำลูกชิ้นแก้วนะครับนี่ยำเส้นแก้วนะ
เส้นแก้วรวมมิตร
ครับผม ยำเส้นแก้วรวมมิตรนะครับห้าสิบบาทนะครับ มาถึงร้านนะครับสั่ง ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับนี่มาถึงนะครับ จดรอไว้เลย ต้องการแบบไหนนะครับต้องการอะไรนะครับทางร้านนะครับจัดให้นะครับ นี่
อันนี้ยำทะเล
ยำทะเลนะครับชุดนี้นะครับนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
หกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทนะครับโอ้โหครับ
เท่าไหร่คะ สองอย่างร้อยสิบบาท ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ลูกค้ามาทางร้านนะครับสั่ง กินที่นี่นะครับใส่ จานได้เลยนะครับมีโต๊ะมีที่นั่งให้นะครับ หรือว่าจะสั่งกลับบ้านนะครับก็ได้นะครับ ที่เห็นเป็นหอยนางรมเนี่ยกระปุกเท่าไหร่ครับ
หอยนางรมขายเป็นชุดชุด ชุดละเจ็ดสิบถ้ายำก็เจ็ดสิบ
อ่า
เท่ากัน
ถ้าขายเป็นชุดชุดละเจ็ดสิบบาทนะครับนี่หอยนางรมนะครับถ้ายำก็
เจ็ดสิบเท่ากันค่ะ
เจ็ดสิบบาทเท่ากันนะครับ ขายที่นี่ทุกวันเลยใช่ไหมครับพี่
ขายทุกวันค่ะ
ครับผมตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่สี่โมงถึงห้าทุ่ม
ครับผมสี่โมงเย็นนะครับ
จ้า
ถึงห้าทุ่มนะครับนี่ยำแซ่บๆนะครับมาอุดหนุนได้เลย
จ้า
ร้าน อ้วนยำลำแซ่บนะครับ ชื่อร้านนะครับ มีหลากหลายยำนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตลาดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับวันศุกร์ก็จะแต่งชุดไทยนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ถ้าเป็นวันศุกร์นี่ทางร้านเรานี่แต่งชุดไทยไหมครับ
แต่งจ้า
แต่งหมดเลยเนาะ
แต่งหมดเลย
อ๋อครับผมคือทางตลาดเขาจะให้เราแต่งหมดทุกร้านเลยใช่ไหมครับ
จ้าแต่งทุกร้านเลย
อ๋อครับผม เดี๋ยวมีโอกาสนะครับวันศุกร์นะครับเราจะมาเก็บบรรยากาศมาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
ธรรมดา ไอ้ร้านเยอะนะวันนี้เขาหยุดกันเยอะร้านอ่ะ
ครับผม
มันขาย ใช่
อ่าตัวนี้สั่งกลับบ้านนะครับใส่ถุงนะครับ
นี่ใส่ถุงกลับบ้าน
ชุดนี้เท่าไหร่เอ่ย
ลูกชิ้นยำทะเลพิเศษเจ็ดสิบบาท
อ่ายำทะเลพิเศษเจ็ดสิบบาทนะครับ
เจ๊ยำได้แล้วจ้า
ตัวนี้เป็นยำอะไรครับพี่
ยำมาม่ารวมมิตรครับ
ยำมาม่ารวมมิตรนะครับ ภาชนะนะครับนี่ ใส่ จัดวางไว้อย่างสวยงามนะครับนี่
ยำมาม่ารวมมิตรใส่ไข่เยี่ยวม้าลูกนึง
ครับผม
นี่เอานี่เอานี่
ยำมาม่ารวมมิตรใส่ไข่เยี่ยวม้านะครับ
ต้องผ่าแล้ว
ยำแซ่บๆนะครับที่ มาบตาพุดนะครับแวะมาอุดหนุนได้เลย ร้านนี้นะครับนี่ ขายดีนะครับร้านนี้นะครับ
น้องยำมาม่านะจ๊ะ